กุนขแมร์โม้หนักหลังจากโปรโมเตอร์ไทยยกเลิกการนำนักมวยไทยไปชกกุนขแมร์รายการใหม่ที่กัมพูชา ครับคุณผู้ชมครับก็เป็นประเด็นต่อเนื่องจากสองคลิปก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่ชาวกัมพูชาได้รับรู้ว่าโปรโมเตอร์ทางฝั่งไทยนั้นยกเลิกการนำนักมวยไทยไปชกในรายการกุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชานะครับเพื่อชิงเข็มขัด เค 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 ที่เพิ่งจดจัดตั้งกันไปเมื่อวานนี้เองครับแล้วก็จดจัดตั้งกับองค์กรกุนขแมร์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับองค์กรของไทยของเราเลยแม้แต่น้อยถึงแม้จะมีข่าวออกมาว่าเป็นการชกในกติกามวยไทยก็ตามหากนักมวยไทยไปชกรายการนี้ก็ไม่ได้ต่างอะไรกับการไปยอมรับกติกาของเขาเขาก็จะอุปโลกเอาแบบนี้แหละครับและชาวกัมพูชาก็คงหวังว่าจะได้นักมวยไทยซึ่งเป็นระดับเกรด เอ ไปต่อยอดองค์กรมวยของตัวเองที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นมานั่นเองและพอมีการยกเลิกแบบนี้มันก็ทำให้พวกเขาผิดหวังมากๆเลยแหละครับการที่จะปีนขึ้นที่สูงสักที่นะฮะก็คงจะต้องใช้ความพยายามอย่างมากเหมือนกับประวัติศาสตร์มวยไทยของเราทำตลอดมาแต่การอยากจะปีนสูงให้เร็วก็คงจะต้องเหยียบบ่าใครสักคนที่อยู่สูงอยู่แล้วขึ้นไปนี่คือแผนที่กุนขแมร์กำลังเตรียมทำกันอยู่ในตอนนี้แหละครับแล้วก็พยายามไปเกาะแอบอิงแนบชิดกับมวยไทยทั้งในประเทศและต่างประเทศเหมือนกับการชิงเข็มขัดไอวันที่ฮ่องกงนั่นก็เพิ่งจดจัดตั้งกับองค์กรมวยไทยไปได้ไม่กี่วันหลังจากนั้นก็จัดไฟชกที่ฮ่องกงแล้วก็หาใครไม่รู้คนนึงไปบอกว่าเป็นนักมวยไทยเพื่อชกให้นักมวยกัมพูชาเหยียบบ่าขึ้นไปแอดถามคุณผู้ชมอีกครั้งนะฮะมีใครรู้จักคนนี้บ้างครับนักมวยคนนี้เขาคือใครกันแน่ที่ไปชกในนามของมวยไทยถ้าคุณผู้ชมทราบรบกวนคอมเมนต์ไว้ที่ช่องคอมเมนต์บอกแอดด้วยนะฮะข้ามประเด็นเรื่องไอวันก็แล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเราไปกันที่เรื่องราวข่าวคราวหลังจากที่เสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีออกมาประกาศว่ายกเลิกการเดินทางไปที่กัมพูชาเรียบร้อยแล้วพอสื่อทางฝั่งกัมพูชาได้รู้ข่าวนี้ชัดเจนครับต่างก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันและส่วนใหญ่ก็มองไปในทิศทางเดียวกันแล้วครับว่านักมวยไทยนักกลัวโปรโมเตอร์ฝั่งไทยนักกลัวก็เลยไม่กล้าที่จะเอานักมวยของตัวเองมาชกอันนี้แอดบอกเลยฮะเป็นการพูดเพื่อปลอบใจตัวเองเท่านั้นล่ะครับแต่มันถูกอกถูกใจชาวกุนขแมร์เขาโดยอินฟลูเอนเซอร์เจ้าใหญ่ซึ่งเป็นสื่อในฝั่งกัมพูชาเป็นทั้งพิธีกรรายการกุนขแมร์แล้วก็ทำเพจที่มีผู้ติดตามในกัมพูชาเป็นอย่างมากเลยนะฮะนั่นก็คือเหมาสปอร์ต เอ็ม ซี ได้ออกมาโพสต์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ของตัวเองบอกว่าเข้าใจชัดเจนแล้วโปรโมเตอร์ฝั่งบ้านเลขที่สองพวกของปลอมกลัวเจอของจริงกลัวขายขี้หน้าเขมรเป็นไงฮะคุณผู้ชมการชกเพื่อมิตรภาพนะครับได้มิตรภาพเต็มๆเลยนะฮะ นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับคุณผู้ชมยังได้รับมิตรภาพขนาดนี้นะฮะอย่างที่แอดได้บอกไปในข้างต้นแหละครับว่าทางกุนขแมร์เขาวางแผนเป็นช็อตๆมาแล้วที่ต้องการที่จะได้นักมวยไทยเกรด เอ ไปเพื่อเหยียบบาสร้างตัวตนเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของแฟนๆกุนขแมร์กันนะครับหลังจากที่ได้เห็นโพสต์นี้พวกเขาจะมีความรู้สึกว่าอย่างไรกันบ้างนะครับโดยคอมเมนต์แรกนะฮะเขาบอกว่านักมวยของพวกเขามีประสบการณ์ในระดับนานาชาติมานานพวกเขาเป็นนักต่อสู้แต่ฉันคิดว่าพวกเขาอาจจะเตรียมตัวไม่พอก็ได้นะหรือตกลงเรื่องของกติกากันไม่ได้หรือเปล่าหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนมาตอบกลับนะครับโดยบอกว่าประเทศไทยน่ะเขาเตรียมตัวมาดีมากๆแล้วครับพี่เขาเตรียมตัวฝึกซ้อมอย่างหนักจนถึงเวลาที่จะตัดเชือกพวกเขากลับบอกว่าจะไม่มาเพราะพวกเขากลัวแพ้ความคิดเห็นต่อไปมีโปรไฟล์เป็นกัมพูชานะครับแต่ว่าสนับสนุนความคิดเห็นแบบมวยไทยโดยเขามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าทำไมคนไทยถึงไม่อยากให้นักมวยไทยไปชกกับกัมพูชาหรือแม้แต่อยากเอานักมวยกัมพูชามาชกในไทยเพราะหนึ่งเลยเวทีไทยนั้นมีชื่อเสียงระดับนานาชาติสองพวกเขาไม่ต้องการศิลปะการต่อสู้แบบกุนขแมร์เพราะพวกเขามีคอนเซปต์แบบไทยและพวกเขาทุ่มเงินนับพันล้านดอลลาร์พวกเขาใช้ระยะเวลาอย่างมากกว่าจะมาถึงจุดนี้สามพวกเขาใช้พลังงานพลังเงินและพลังกายจำนวนมากจนคนไทยมีเวทีที่เป็นที่รับรู้ในระดับนานาชาติอยู่ในระดับสูงของตลาดไม่ว่าจะเป็นวันแชมเปี้ยนชิพไทยไฟท์ราชดำเนินหรือลุมพินีอยากถามเขมรว่าเรามีเวทีศิลปะการต่อสู้แบบนี้ในเขมรไหมและคุณโฆษณาไปแล้วกี่ประเทศต่างประเทศรู้จักศิลปะการต่อสู้ของกุนขแมร์ไหมความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าตามความคิดเห็นของฉันนะราวเซตาชนะแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะได้ชัยชนะในนัดนี้ได้ทั้งเข็มขัดได้ทั้งเงินเป็นการแลกเงินกับแมตช์กระชับมิตรเท่านั้นคือเขาหมายความว่ายังไงนักมวยเขาก็ชนะนะครับการที่นักมวยไทยไปชกพูดง่ายๆก็คือนักมวยไทยนะไปแค่เอาเงินเท่านั้นคอมเมนต์ต่อไปนะบอกว่าพูดแล้วพูดอีกพวกคนเสียมส่วนใหญ่นะไม่ค่อยให้ค่าคนเขมรของเราพวกเขาไม่ต้องการมีสัมพันธ์ทางการทูตอะไรกับเราทั้งนั้นแหละเห็นแต่คนเขมรของเรานี่แหละที่ชอบทะเลาะกันเองแล้วก็พยายามหามิตรภาพสุดท้ายก็มีแต่นักมวยกุนขแมร์ของเราที่ยังต้องจนและทุกข์ใจ ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าพวกเสียมน่ะมีพฤติกรรมแบบนี้มานานแล้วเป็นเช่นนี้มาตลอดตั้งแต่บรรพบุรุษคนพวกนี้มีเล่ห์เหลี่ยมมากความคิดเห็นต่อไปนะเขาบอกว่าพวกบ้านเลขที่สองน่ะกลัวที่สุดก็คือพวกบ้านหลังแรกที่เป็นของจริงและเป็นเจ้าของทุกอย่างหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่ามีนักมวยเขมรที่ชนะนักมวยไทยในระดับนานาชาติสักกี่คนขอรายชื่อด้วยอย่าขี้โม้เขมรไม่มีวันชนะเสียมและเสียมก็ไม่เคยกลัวเขมรแต่ไม่อยากลดตัวลงไปคุกคีเกลือกกลั้วด้วยเท่านั้นเข้าใจไหม หลังจากนั้นเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าฉันไม่จำเป็นต้องระบุชื่อนักกีฬาหรอกยังไงพวกเราก็มีจิตใจที่แข็งแกร่งการยกเลิกการแข่งขันน่ะมันก็เห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันมีการจงใจที่จะไม่รักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของคุณเอาไว้ถ้าคุณบอกว่าเขมรไม่เคยชนะทำไมพวกคุณถึงจะไม่ให้นักกีฬาของคุณมาแข่งล่ะถ้าเก่งจริงมันต้องแข่งที่ไหนก็ได้อยู่ที่ไหนก็ได้ถ้าคุณไม่สามารถเอาชนะคนกัมพูชาในกัมพูชาได้มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรหรอกที่นักมวยกัมพูชาจะไม่สามารถเอาชนะพวกคุณในประเทศไทยสิ่งนี้มันก็เหมือนกีฬาฟุตบอลนั่นแหละมันต้องมีเกมเหย้าเกมเยือนคุณรู้ไหมว่ากีฬาชนิดนี้น่ะมันมีต้นกำเนิดมาจากไหน หลังจากนั้นก็เถียงกันยาวเลยครับคุณผู้ชมครับทะลุเรื่องของมวยไปจนถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ไปจนถึงแตงหวานไปนู่นเลยนะฮะเพราะฉะนั้นแอดขออนุญาตข้ามความคิดเห็นนี้ไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นต่อไปครับโดยคอมเมนต์นี้เข้ามาคอมเมนต์เอาไว้ว่าพวกฝูงหมาบ้าเสียมน่ะมันกัดหนักมากก็เลยทำให้พวกเขาเปลี่ยนใจฉันไปอ่าน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของคอมเมนต์ไม่ต้องการให้พานักมวยมาชกที่เขมรแล้วก็บอกว่าการมาชกนั้นมันเป็นเพียงแค่การหาเงินเท่านั้นฉันละสงสารจริงๆทำตัวเหมือนงูพิษการแข่งขันเนี่ยมันเป็นการนำผู้เล่นมาชกกันเพื่อมิตรภาพระหว่างสองประเทศเท่านั้นแต่กลับจบลงด้วยการถูกหมาบ้าพวกนี้เห่าและกัดหลังจากนั้นก็มีชาวไทยของเราเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าโซเชียลมีเดียทีมชาติไทยต่อต้านทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้หมาเขมรมายุ่งเกี่ยวกับมวยไทยและก็จะช่วยกันแบนตลอดไป หลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาอีกคนหนึ่งมาตอบกลับเจ้าของคอมเมนต์นะครับโดยบอกว่าใช่แล้วพวกอาเสียมน่ะกลัวแพ้นะเจ ความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าได้เวลาที่พวกเราจะต้องปิดการแข่งขันระหว่างประเทศแล้วละอย่านำนักมวยไทยมาชกอีกพวกเขาเกลียดแล้วก็ไม่ให้เกียรติพวกเราเลยทำไมเราต้องไปเงี่ยหูรับฟังสิ่งที่พวกเขาพูดด้วยความคิดเห็นต่อไปนะครับบอกว่าพวกเขาก็คงตระหนักละว่าเพียงแค่นัดเดียวอาจทำให้พวกเขาสูญเสียอาชีพนักมวยไทยของพวกเขาไปเลยคอมเมนต์ต่อไปเป็นชาวไทยของเรานะครับมาคอมเมนต์เอาไว้ว่าเขาไม่ได้กลัวเขาโดนกดดันจากฝั่งประเทศไทยกับแอดมินนิสัยแย่ๆที่โพสต์ด่าเขาเสี่ยโบ๊ทไม่เคยดูถูกคุณขแมเพียงแต่ว่าเขาโดนกดดันจากคนไทยพูดให้มันมีมารยาทหน่อยครับหลังจากนั้นก็มีคนไทยอีกคนนึงเข้าไปตอบกลับนะครับโดยบอกว่าเพราะนิสัยและสันดานแบบนี้ไงตั้งแต่ผู้มีอำนาจยันคนในวงการมวยและ เอฟ ซี เป็นเหมือนกันหมดแล้วเจ้าของคอมเมนต์ก็ตอบกลับนะครับโดยบอกว่าใช่ครับพี่พูดไม่คิดเลยคิดเหมารวมว่าแต่คนไทยเกลียดคนเขมรทุกคนถ้าเขามองโลกในแง่แบบนี้ต่อไปคนเขมรก็ไม่มีโปรโมเตอร์ไม่มีใครโปรโมทหรอกได้แต่ชกกันเองในท้องถิ่นของตัวเองแล้วก็ดูกันเองนิสัยแย่มากแบบนี้ไม่ชอบเลยหลังจากนั้นชาวไทยที่มาตอบกลับก็ตอบกลับอีกครั้งนะครับโดยบอกว่า ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู เอ็ม โอ สถาบันมวยไทยในต่างประเทศเคยโดนมาแล้วเขายังห่างไกลจากคำว่ามีน้ำใจนักกีฬามวยไทยน่ะอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกมันเลย ครับคุณผู้ชมครับนั่นก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนที่แอดนำเอามาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้นะครับกับประเด็นที่นักข่าวกุนขแมร์ทางฝั่งกัมพูชาได้ออกมาโพสต์ต่อว่ากล่าวหาว่านักมวยไทยกลัวแพ้ก็เลยยกเลิกการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างครับสามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับการแปลความคิดเห็นและเนื้อข่าวภาษาต่างประเทศทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัติครับหากมีข้อความใดที่ผมอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ